สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เรามีเรื่องอาวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงครับ รุ่น ยู สิบสี่ น่าสนใจมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ เป็นการแข่งขันกีฬานักเรียนอบจค่ะ รอบคัดเลือกภาคอีสานครั้งที่ สี่สิบ เอ่อย่าโมโคราชเกมส์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่โคราช
ค่ะ จัดที่มเทคโนโลยีสุรนารี วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ครับ คู่ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อบจนครพนม เจอกับอบจขอนแก่น
ทีมขอนแก่นนี่คือมาจากโรงเรียนนายิ้วที่อยู่ในสังกัดอบจขอนแก่นนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ คือแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่สกอร์แห้งๆอะครับ แต่มันเป็นเหมือนเสียงบรรยายสดๆเลย
อ๋อแบบข้างสนามเลยเหรอคะ
ข้างสนามจริง ๆ ครับ เหมือนเราไปนั่งเชียร์ติดขอบสนามเลย ได้ยินเสียงเชียร์ ได้ยินแบบอารมณ์คนพากย์ที่อินมากๆอะครับ
โห น่าสนใจค่ะ คือมันจะมีความดิบสด แล้วก็อารมณ์ร่วมสูงมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ใช่
แต่มันก็อาจจะมีแบบว่าความเอ็นเอียงนิดนึงไหมคะ ถ้าคนภาคเขาเชียร์ทีมใดทีมหนึ่ง
อันนี้ใช่เลยครับ ฟังดูก็รู้เลยว่าผู้บรรยายนี้น่าจะเชียร์นครพนมเต็มที่เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาลองสกัดดูว่าจากเสียงบรรยายเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง ทั้งรูปเกม จังหวะสำคัญ หรือว่าใครเล่นเด่นอะไรแบบนี้เนาะ
ถูกต้องครับ คือมองผ่านเสียงของผู้บรรยายในสนามจริง ๆ นี่แหละ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดมาเซตแรก
ค่ะ
บรรยากาศนี่คือเรียวมาก ผู้บรรยายนี่ออกตัวก่อนเลย บอกว่าเอ่อภาพอาจจะสั่นนะ เสียงอาจจะไม่ชัดนะ เพราะว่าถือกล้องเอง
อารมณ์เหมือนคลิปผู้ปกครองไปเชียร์ลูกหลานเลยนะคะ
ใช่เลยครับ feel นั้นเลย เปิดเกมมาขอนแก่นเสิร์ฟก่อนครับ
ค่ะ แต่เหมือนนครพนมจะเริ่มได้ดีกว่านะคะ ขึ้นนำไปก่อนเลย
ใช่ มีจังหวะหนึ่งที่ผู้บรรยายพูดถึง คือไลน์แมนบอกออก แต่กรรมการในสนามให้นครพนมได้แต้ม
อ้าวเหรอคะ ก็เข้มข้นตั้งแต่ต้นเลยสิคะแบบนี้
ก็อาจจะเป็นมุมมองต่างกันหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ที่เด่นขึ้นมาเลยของนครพนม คือเบอร์เจ็ดข้าวหอมจ่อย
อ๋อ คนนี้ทำไมคะ
ผู้บรรยายบอกว่าเสิร์ฟดีมากครับทำให้นครพนมนำห้าต่อสองเลย แล้วก็มีเบอร์ สิบเอ็ด ปูนิ่ม
ปูนิ่ม เบอร์สิบเอ็ด
คนนี้สายตบครับ ผู้บรรยายบอกตีสู้บล็อกเลย แบบพลังดีใจสู้
อืม น่าสนใจค่ะ แล้วฝั่งขอนแก่นเป็นไงบ้างคะช่วงต้น
เอ่อ ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องรับบอลแรกนิดหน่อยครับ อันนี้ตามที่ผู้บรรยายเขาพูดนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปกติของเด็ก ยู สิบสี่ นะคะ บอลแรกอาจจะยังไม่นิ่งมาก
ใช่ครับ พอรับไม่ดีตัวเซตก็เล่นยาก นครพนมก็เลยนำไปเรื่อย ๆ เลย ตอนนั้น สิบสอง ต่อ ห้า แล้ว
โห นำเยอะเหมือนกันนะคะ โค้ชฝั่งขอนแก่นคง
นั่งไม่ติดเลยครับ ผู้บรรยายบอก
ค่ะค่ะ แล้วมีผู้เล่นคนอื่นที่เด่นๆอีกไหมคะ นครพนม
มีไมมินคนครับ น่าจะเป็นตัวตบหลักเหมือนกัน แต่ก็มีพลาดบ้าง ตบฉลับออก เสิร์ฟพลาดก็มีสลับสลับกันไป
ก็ธรรมดาเนาะคะเด็กๆ อาจจะมีตื่นเต้น มีกดดันบ้าง ฟอร์มก็อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่
ครับผม สุดท้ายเซตแรกก็เอ่อนครพนมชนะไป
สกอร์เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับผม
ยี่สิบห้าต่อสิบห้า อ๋อค่ะ
และลูกสุดท้ายเนี่ย ผู้บรรยายประทับใจมาก เป็นลูกเสิร์ฟของเขียวฮะ
เขียวฮะ
ใช่ครับ ผู้บรรยายแบบป้าดพ่อแม่พี่น้อง สู้ๆเด้อไอ้เขียว มาเลยสำเนียงมาเต็ม
ฮ่าฮ่าแสดงว่าลูกนั้นต้องเด็ดจริงปิดเซตสวยๆเลย
ใช่เลยครับ อ่ะ มาต่อเซตสองครับผม
ค่ะ
นครพนมเสิร์ฟก่อนโดยเขียวฮะคนเดิมนี่แหละ
อ๋อ คนที่เสิร์ฟปิดเซตแรก
ใช่ครับ แต่ต้นเซตสองนี่ดูเอ่อสูสีขึ้นมาหน่อยนะ
หรอคะ แต้มเบียดเบียดกัน
ครับ มีแลกแต้มกัน มีพลาดกันทั้งคู่ เสิร์ฟเสีย รับบอลแรกไม่เข้าที่อะไรแบบนี้ครับ
อืม แต่ตัวหลักนครพนมอย่างน้องปูนิ่มเบอร์ สิบเอ็ด ยังเด่นอยู่ไหมคะ
โอ้โห เด่นมากครับ ผู้บรรยายถึงก็บอกว่า ตอนนี้ไม่มีใครหยุดปูนิ่มได้
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่าตบดีจริง
น่าจะร้อนแรงมากครับ ไม่รู้ว่าตบหนักหรือว่าตีฉลาดเอาชนะบล็อกได้ตลอด
ๆ ค่ะ ค่ะ แล้วมีจุดเปลี่ยนอะไรในเซตนี้ไหมคะ ที่ทำให้นครพนมเริ่มฉีกหนีได้
มีครับ ชัดเลย คือตอนเขียวฮะกลับมาเสิร์ฟอีกรอบ
คนเดิมอีกแล้ว
ใช่ครับ คราวนี้พีคกว่าเดิม เสิร์ฟเอสสองลูกติด
<laughs> หมู เอสสองลูกติดสุดยอดเลยค่ะ
ผู้บรรยายนี่เสียงดังเลย เสิร์ฟเอสสองลูกติดแล้วนะคะ ลูกนี้ โอ้โหแบบตื่นเต้นมาก
มันส่งผลต่อเกมเยอะเลยนะคะ เอสติดติดกันแบบนี้โมเมนตัมมาเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นแทรกเข้ามา ผู้บรรยายพูดถึงเบอร์ แปด ปอย กับเบอร์ สิบสอง แหม่ม
ค่ะ สองคนนี้ทำไมคะ
เขาบอกว่าสองคนนี้เพิ่งแข่งวอลเลย์บอลชายหาดเสร็จ แล้วรีบมาเปลี่ยนชุดลงทีมในร่มต่อเลย
ฮะ จริงเหรอคะ โห สุดยอดเลย แล้วเขาปรับตัวทันไหมคะ
ผู้บรรยายก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับ ว่าอาจจะยังติดชายหาดมานิดหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ มันต่างกันเยอะนะคะ ทั้งการเคลื่อนที่บอลก็ไม่เหมือนกัน
ครับ แต่น่าสนใจนะ แสดงว่าเด็กสมัยนี้เก่งรอบด้าน แล้วทีมก็บริหารจัดการดีด้วย ที่ให้นักกีฬาลงได้หลายประเภท
ใช่ค่ะ แล้วน้องปอยกับแหม่มได้ลงเล่นไหมคะ สุดท้าย
น้องปอยเบอร์ แปด ได้ลงมาเสิร์ฟครับ แล้วก็เสิร์ฟดีด้วยนะทำแต้มได้เหมือนกัน
โอ้ ปรับตัวเก่งนะคะเนี่ย
ครับ นอกจากเขียวห้ากับปอยแล้วมีอีกคนหนึ่งที่เสิร์ฟดีในเซตนี้คือข้าวหอมอ้วนเบอร์ เก้า
อ๋อข้าวหอมอีกคนนึง
ใช่ครับ คนนี้ก็ช่วยเสิร์ฟทำแต้มให้นครพนมนำไปเป็น สิบหกสิบ เลย
ค่ะ คะแนนเริ่มห่างแล้ว ขอนแก่นก็คงกดดันน่าดูนะคะ
ครับ แต่ก็มีแรลลี่ยาวๆ สู้กันสนุกนะครับ ผู้บรรยายชมว่าสุดยอดจริง ๆ แสดงว่าขอนแก่นก็ยังสู้ไม่ถอย
อืม ดีค่ะ สปิริตดีมาก แม้จะตามอยู่เยอะ
ครับ ส่วนไมมินก็มีตีแรงออกหลังบ้าง แต่ภาพรวมนครพนมก็ยังคุมเกมได้ดีกว่า
ค่ะ แล้วช่วงท้ายเซตล่ะคะ มีเปลี่ยนตัวอะไรอีกไหม
มีครับ ตอนนำ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ โค้ชพักปูนิ่มเลยครับ แล้วส่งเบอร์ สี่ จ้าลงมาแทน
อ๋อ ก็คงพักตัวหลักแล้วล่ะค่ะ ให้สำรองได้ลงบ้าง
น่าจะประมาณนั้นครับ แล้วสุดท้ายนครพนมก็ปิดเซตสองไปได้
สกอร์เท่าเดิมไหมคะ
เท่าเดิมเป๊ะเลยครับ ยี่สิบห้า สิบห้า
โอ้โห ยี่สิบห้า สิบห้า สองเซตรวดเลย
ครับผม ชนะไป สองศูนย์ เซต ผู้บรรยายนี่เย่ลั่นเลยตอนจบ
ก็ชัดเจนนะคะ ดูจากรูปเกมและสกอร์นครพนมเหนือกว่าจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ปัจจัยหลักก็คงเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มเด่นหลายคนพร้อม ๆ กันเลย
ค่ะ ถ้าให้สรุปผู้เล่นเด่นๆ ของนครพนมมีใครบ้างนะคะ
ก็ต้องปูนิ่มเบอร์ สิบเอ็ด เลยครับ เกมรุกนี่คือทีเด็ดจริง
ค่ะ คนนี้ผู้บรรยายพูดถึงบ่อยมาก
ๆ แล้วก็เคียวฮะ ลูกเสิร์ฟนี่สุดยอด โดยเฉพาะเอสสองลูกติดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนั้นจุดเปลี่ยนเลย
สองข้าวหอม จ่อยเบอร์ เจ็ด กับอ้วนเบอร์ เก้า ก็เด่นเรื่องเซิร์ฟเหมือนกัน แล้วก็คงมีบล็อกหรือเกมรับอื่นๆด้วย
ค่ะ แล้วก็ไมมินที่เป็นตัวตบอีกคน
ใช่ ถึงมีพลาดบ้างแต่ก็ช่วยทำแต้มเยอะครับ
แล้วก็น้องปอยกับแหม่มที่มาจากชายหาดก็น่าสนใจนะคะ
ครับผม แสดงถึงความสามารถรอบด้าน การบริหารจัดการทีมก็ดี
ค่ะ การได้ฟังเสียงบรรยายสดๆ แบบนี้นี่มันดีอย่างนี้เองนะคะ ได้ยินรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ปกติเราอาจจะไม่รู้
ใช่ครับ อย่างตอนเขาพูดว่า กักกัน อะไรแบบนี้ หรือตอนโค้ชนั่งไม่ติด มันเห็นภาพ เห็นอารมณ์ในสนามจริง
มันมีชีวิตชีวากว่าดูสกอร์เยอะเลยค่ะ
ๆ ครับ แล้วฝั่งขอนแก่นล่ะครับ ถึงจะแพ้ไปแต่เราพอจะเห็นอะไรจากเสียงบรรยายบ้างไหมครับ
ก็เท่าที่ฟังนะคะ แม้ข้อมูลจะมาจากฝั่งนครพนมเป็นหลัก แต่ก็พอจับได้ว่าขอนแก่นเขาก็พยายามสู้นะคะ มีแรลลี่ยาวๆสู้กัน มีจังหวะทำแต้มได้บ้าง
ครับผม
แต่จุดที่ดูเป็นรองชัดเจนเลยคือเรื่องการรับบอลแรกนี่แหละค่ะ ที่ผู้บรรยายพูดถึงบ่อย
อ่า ใช่ใช่ครับ
ๆ พอบอลแรกไม่เข้าจุด มันก็ส่งผลกระทบไปหมดเลย ตัวเซตเล่นยาก เกมรุกก็ไม่ต่อเนื่อง ไม่ไหลลื่นพอที่จะกดดันนครพนมได้ค่ะ
อืม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นการบ้านของทีมเยาวชนหลาย ๆ ทีมเลยเนาะครับ เรื่องพื้นฐานบอลแรกเนี่ย
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ เลย แต่สิ่งที่มันพิเศษจริง ๆ ของการคุยครั้งนี้คือ การได้สัมผัสเสียงของคนเชียร์ที่อินกับเกมมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ได้ยินหมดเลยทั้งตอนชม เลิศมาก สุดยอด ตอนพลาดก็เอาใหม่ ๆ สู้ ๆ เด้อ
ค่ะ ตอนดีใจก็ ว้าว เย่ ตอนเสียดายก็ โอ้ยเสียดาย มันเหมือนเราเป็นนึ่งเชียร์กับเขาด้วยเลย
อารมณ์มาเต็มจริง ๆ ครับ มันทำให้เห็นเอ่อความผูกพัน ความรักในกีฬาของคนในระดับท้องถิ่นจริง ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ เห็นความมุ่งมั่นของเด็กๆ ของโค้ช ของกองเชียร์ มันไม่ใช่แค่แพ้ชนะ แต่มันเป็นประสบการณ์ร่วม เป็นพื้นที่ให้เด็กๆ ได้แสดงออก ได้พัฒนาตัวเอง
ครับผม สรุปว่านะครับการแข่งขันนัดนี้ นครพนมก็ชนะขอนแก่นไป สองศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าสิบห้า ทั้ง สอง เซต ในรุ่น ยู สิบสี่ หญิง รายการย่าโมโคราชเกมส์
ค่ะ การได้ฟังเสียงบรรยายสดๆ แบบนี้ก็ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน แล้วก็มีชีวิตชีวามากๆ
เห็นความมุ่งมั่นพรสวรรค์เด็กๆ อย่างปูนิม เขียวห้า สองข้าวหอม และก็บรรยากาศการแข่งกีฬานักเรียนในภูมิภาคด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งเวทีแบบนี้สำคัญมากนะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้นักกีฬาเก่งๆ แจ้งเกิด แล้วก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ในอนาคต
นั่นสินะครับ การได้มองการแข่งขันระดับรากหญ้าผ่านมุมมองใกล้ชิดแบบนี้ มันก็ทำให้เห็นเรื่องราวดีๆ เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่เยอะเลย ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ปกติเราสนใจแต่ผลการแข่งขันหรือสตาร์ดัง ๆ แล้วเรามองข้ามอะไรไปบ้างหรือเปล่า ในการแข่งขันเล็กๆ หรือในตัวนักกีฬาทั่ว ๆ ไป ที่เขาก็มีความฝัน มีเรื่องราว มีคุณค่าซ่อนอยู่เหมือนกัน ถ้าเรามองแต่ผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว ก็น่าเก็บไปคิดดูนะครับ